สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Infinite Warfare นะครับ
Let's go.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ให้ติดตั้ง BlueSlick นะ โอเค แล้วหมวกไม่มี <laughs> หมวกติดบั๊ก เออ ทำไงดีวะ หมวกติดบั๊ก โอเค ติดตั้ง BlueSlick เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะไปเป็นกลุ่มเดียวกันนะ ไปตามหาผู้รอดชีวิตนะ
Hold there! This is our entry point.
Holy cow.
เฮ้ย พบทางที่จะเข้าไปนะ ไฟฟ้าของสถานีจะเปิดและปิดตามแสงอาทิตย์นะ วิธีที่จะผ่านเข้าไปได้ต้องเป็นช่วงกลางคืนเท่านั้นนะ เออ ไม่งั้นได้เป็นไก่ย่างห้าดาวแน่เลย
Panels across the way will give us the cover we need. Here's our window. Get ready.
โอเค พร้อม ไป โอเค ไปไปไปวิ่ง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  โอ้ยเอาวิ่ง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  เฮ้ย เอ้ย โอ้ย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  โอ้ย เกือบฉิวเฉียด ไป โอ้ย ไปเครื่อง เครื่อง เครื่องปั่น เครื่อง เครื่องปั่นไฟมันพังไปเรียบไปเรียบร้อยแล้วนะ เอ นกน้องปลาเค็มเขาก็พบแหล่งที่มาของสัญญาณนะ กลายเป็นไก่ กลายเป็นไก่ย่างแล้ว ตัดศพกินอร่อยเลย โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้อง เราก็จะต้องวิ่งไปที่ airlock นะ โอเค ไป วิ่ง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  โอ้โห โอ้โห ร้อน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 โอ้ย เอ้ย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 โอ้โหร้อนร้อน
Triggers in an emergency. Yeah, well, I'd say this qualifies.
Let's keep moving. On you, Captain.
โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูนะ ถีบเลย <laughs> ออกไป
You guys hear that?
ได้ยินเสียงเพลงนั่นแหละ
Holy. Looks like a quake hit or something.
ใครใครร้องก็ไม่รู้
Take more than that to knock this place out of orbit.
Everyone spread out. Let's see what we can find.
โอเคเดี๋ยวแยกย้ายกันไปดูนะว่าจะพบอะไรในห้องนี้มั่งนะ ไอ้เครื่องเครื่องปั่นไฟ เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้ามันพังไปไปเรียบร้อยนะ
This doesn't make any sense.
You got something?
Impact and proximity alarms weren't tripped.
โอเค บุ๊กเจอสัญญาณเตือน และผลกระทบที่ใกล้เคียงไม่ทำงานนะ
Yeah, they weren't any explosives.
ซึ่งดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ
You think we're looking at a blast? That'd be my guess.
Keep searching.
You got it, Captain.
อ่ะ
Crew quarters.
Find anything?
No crew.
น้องปลาเค็มพบห้องพักลูก เรือนะ
Nice digs for a mining op.
แต่ไม่พบแต่ไม่ พบลูกเรือนะเนี่ย
U N S A contracts.
Better beds, better pay.
Better than Titan.
สัญญาของ
Not today.
ยู เอ็น เอส เอ นะ
This place is creeping me out.
จ่ายดีกว่าได้ห้องดีกว่านะ ปล่อยให้เช่าเหรอเนี่ย ห้อง เอ๊ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ โลกอนาคตมีพัดลมด้วยเหรอ
Check this shit out. Last call, huh?
Hell of a way to go.
ไอ้
Europa Pale Ale.
แคชชิมาพบลูกเรือเสียชีวิตนะพร้อมกับ
That's the good stuff.
Pinned him. No time to move.
มือถือ
Something must have pushed this thing fast.
กับ พร้อมกับเอ่อมือขวด
Maybe it became self-aware.
ไอ้มือถือ
Kashima, go look somewhere else.
ขวดนะ ไปไป เดี๋ยวดูในห้องนี้สิมีอะไรหรือเปล่า เป็นห้องคลังเก็บอาวุธนะ มีอะไรมั่งเนี่ย
Nearly cleaned the place out, didn't they?
Looks that way.
Yo, Captain, I got something with your name on it.
ไอ้แคช
What'd you find?
แคชชิมา พบอาวุธอยู่ใต้โต๊ะนะ
Look out for each other, right? Speaking of which, uh, your X O, is she,
ไอ้เขา
you know, available?
มาถามนะว่านี่น้องปลาเค็มหัวใจยัง ว่างอยู่เปล่า
You know what? I think she is.
แต่เยสตอบว่าคิดว่ายังว่างอยู่นะ
That's good to know.
แต่ข้ามศพกูไปก่อน
Gotta look out for each other, right?
Talk, Captain.
เดี๋ยวเดี๋ยวค้นก่อนคุยก่อนมีอะไรวะ ไม่มี มี มีปืน อะไร เอ๊ะก็ไม่น่าจะมีอะไร โอเคปะ
Oh, shit.
เจอลูกเรือแล้วนะเนี่ย
Get over here, I got something.
โอเคเรเยสพบศพลูกเรือนะ
Coming for you.
He was in a firefight? Looks that way. Poor bastard.
Hey Reyes, come check this out. I don't think these two were getting along so well.
Maybe Ethan was right.
และหุ่นที่ถูกมีดปักหลัง อยู่นะเหมือนหุ่นหันมา
Maybe those things turning?
ทำร้ายลูกเรือนะ
Are their own security bots turned on them?
เนี่ย
They can't do that, right?
Keep it tight. Breathers on. Scan your sectors.
โอเค เปิด
We're looking for survivors forward of this position.
On me, Reyes.
Right behind you, Fever.
On your six.
กดอะไรวะเนี่ย ไปกดไอ้ระเบิดแรงโน้มถ่วงอีกเห็นกับลอยนานด้วย เออ
Worker drones.
Not armed. Why are they moving like that?
เป็นโดรนแรงงานเนี่ยไอ้ โดรนแรงงานนะ
There's blood on the walls.
มีเลือดอยู่แปะอยู่ ที่
Got a dead civilian here.
ผนังด้วยพบศพลูกเรือนะ
Another one?
ที่
Looks like his neck is broken.
ดูเหมือนจะคอหักนะเฮ้ยเฮ้ย
You hurt, Lieutenant?
She's good, Cash.
โดรนมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเชื่อมต่อจากพลังงานแสงอาทิตย์นั่นแหละ
Lights out. Night cycle.
Drones must be tied to the power then.
Good call, Mark.
Let's get this door open, Reyes.
โอเค เปิดประตู นี้นะครับ
Think anyone's left to rescue?
Let's hope so.
We'll find them, Captain.
โอ้ย เจอหุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนระเบิด โอ้ยไอหุ่นโดรนมันทำงานอยู่นะโอ้โห นี่แน่ทำลาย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 ก่อนก่อนที่มันจะฟื้นนะ โอเคเปิดประตู โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาสถานีส่วนกลางนะหรือศูนย์บัญชาการนะ
Cameras, they give us a fix on our personnel. All Sato, be advised. Red light dead ahead.
That may be our command center. Go for shadow.
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเจอหุ่น ปึ้มไปเลย โอเคเดี๋ยววิ่ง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  ก่อนที่แสงอาทิตย์จะมานะ โอเคไอประตูทางเข้ามันล็อกอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องแฮ็กเข้าไปนะ โอเคปล่อยโดรนดีกว่า อ่ามันได้กี่ตัว ยิงเข้ามา โอเค โดนกระสุนเริ่มหมดแล้ว โอ้ย อุ้ย เดี๋ยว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  อุ้ยโอ้โห เกมแฮกเสร็จหรือยังวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่ทำร้ายเรา นี่แน่ ปึ้มมาเลย แฮกเสร็จหรือยังวะเนี่ย โอเค เข้าเปิดประตู แฮกเสร็จแล้ว โอเค เข้าไป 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 ไป เข้าไป เร็ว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 นั่นแหละ โอ้
You think that was all of them? That'd be awesome if that was all of them. We're not waiting around to find out.
โอเค ไม่ ไม่รู้ว่าอันนี้คือมันมากันหมดหรือยังนะ
Crazy.
โอเค เปิดประตู
Clear? All clear. Captain Reyes, get eyes on this. I think we found our civvy.
โอเค ในห้อง มีจอมอนิเตอร์อยู่นะ
Where are they?
ซึ่งมีผู้รอดชีวิตอยู่ไม่ไกลจากนี้นะ มีจุดจอดยานอยู่บนเหมือง นะ
So, get back to Raven one. I want you on the X for evac.
โอเค เรเยสก็บอกน้องปลาเค็มให้ไปเอายานเลเว่นนะ และขับไปยังที่จุด
Check. Listen up. We're getting those people out of here.
อพยพ นะ เดี๋ยวส่วนคนที่เหลือก็จะไปตามหาผู้รอดชีวิตนะ ขอไปกับน้องปลาเค็มได้ไหม <laughs> เผื่อจะได้ไปกินตับหวานด้วยกัน เออ แกไปคนเดียวด้วยดิ เอ๊ะ ยังไงก็ต้องไปกับอีกทีมนึงนะ ถีบเลยแล้วกันนี่มา ไป
Resources from these mines are critical to the
เอ๊ะ เกมไม่มี ไม่มีระเบิด ไม่มีโดรนมาให้แล้วเหรอ มีแฮกกิ้งนี่วะ
Twelve o'clock! One floor!
โอ้ย
Twelve o'clock!
โอ้ย อ่า นี่แฮก แฮก แฮก นี่แน่ทำลาย เออ อย่าละ ปุ้ม
Enemy sniper at the window! Twelve o'clock!
หมา
Enemy sniper on the catwalk! eleven o'clock!
เจอหุ่นโอ้ยหุ่นโดน นี่แนวไปขายอะไรโยนที่เสียงกงให้หมดเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมกระสุนก่อน
C six, first floor, twelve o'clock! Twelve o'clock!
หมา มาเยอะมากเลย หมดหมดหรือยัง
Hacking!
โอเคเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
Mechs! C six, on the tower!
โอ้ยมาเยอะงี้วะ โอ้ มาเยอะมากเลยหมดหมดหรือยัง เอาไปขายที่เซียงกงให้หมด เฮ้ยโอ้โห
Second floor, twelve o'clock!
ไฟตกแล้ว โอเค เอาละเรียบร้อย
Once we locate the civilians, the captain reports to StratCom.
โอเค เอ้ย
Don't look down, Kashima. Come on, man, why you gotta say that? We're close.
โอเคกระโดดข้ามไปนะ
Fever, Raider, we're on the X. What's your status?
Up and away.
โอเคเรเยสถามน้องปลาเค็มว่าสถานะ
Contact with Retribution was a no-go.
เป็นไงมั่งนะ
Flares are killing the net.
น้องน้องปลาเค็มก็ตอบไปว่าบินอยู่นะครับและติดต่อยาน Retribution ไม่ไปไปไม่ได้นะ เอเปลสุยะทำตัว สื่อสารพังนะ
They don't know we're here. They may be armed.
Maintain fire discipline. We don't want any accidents.
โอเคเปิดประตู
I'm Commander Nick Reyes. We're here to rescue you.
โอเคพบผู้รอดชีวิตแล้วแล้วนะ
We have a transport ready for evac.
เอ
Mom, can you tell us what happened?
โอเคเรเยสถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นนะ
Closed Circuit captured this. S D F ship came out of nowhere.
โอเว่นเขาก็บอกว่ากล้องวงจรปิด
Big son of a bitch.
ได้จับภาพยาน
Opened fire, knocked the asteroid off course.
เอส ดี เอฟ Olympus Mons นะ
Our own mechs attacked.
ยิงถล่มใส่ดาวเคราะห์น้อยจนออกนอกเส้นทางไปนะครับ และการที่หุ่นโดรนหันมาทำร้ายเราก็น่าจะมาจากพวก เอส ดี เอฟ มันแฮกหุ่นแฮกหุ่นเข้าไปนะ โอเว่น เขาก็
Landing pad right outside.
บอกอีกว่า
Covered by heat shielding.
ลานจอดอยู่ด้านนอกนะมันถูกคลุมด้วยแผ่นป้องกันความร้อนนะ วัตถุที่นี่มันมีการระเบิดที่สูงนะ ถ้าเปิดแผ่นมันออกนะพวกหุ่นเขาจะเข้ามาที่นี่นะ
Fever. Raider is opening an L Z for civilian evac. Be advised, exfil will be hot.
Solid copy. I'm in place.
เรเยสเขาติดต่อไปที่น้องปลาเค็มว่ากำลังเปิดจุดลงจอดสำหรับการอพยพพลเรือน แล้วก็จะมีการปะทะกันนะ โอเคเดี๋ยวก่อน เติมก่อนเติมก่อนมีมีระบงระเบิดไหมเนี่ย มีแค่มีแฮกเลย โอเค อ่ะเปิด
L Z is open, Fever. Time your shadows.
You too, Raider.
Marines, protect your people. Fire when ready.
นี่ไงระเบิดไป โอ้มาอีกแล้ว เออหมา อ่ะระเบิดไปอีก เอ้ย หมา อ่านี่กาเวตี้ โอเคไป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  ปึ้มโอ้ยโอ้ยโดนแรงระเบิดโอ้ย โอเคไปก่อนนะ เอาละเดี๋ยว เดี๋ยวโอมาเขาจะระวังหลังให้นะ อุ้ยเอาลีโดนพวกหุ่นโดนยิงใส่นะ เอ๊ะลีบอกลีบอกให้ไปนะ เอา เอโอมาอุ้ย เอาโอมา
We gotta go now, Staff Sergeant! I won't make it! Leave me! Go!
โอ้ยเอาโอมาบอก บอกให้เราไปเลยนะภารกิจมาก่อนนะ อุ้ย ดีโอมาเขา กลับไปที่ยานไม่ได้นะ
Sergeant!
เลยเลยบอกให้ทิ้งเขาไว้นะ
Down there, Salt! Turn the ship around! He's gone, sir.
We left him, Corporal.
There's nothing you could do, Captain.
I gave you a direct order.
เอ๊ะ เรเยสบอกให้น้องปลา เค็มบินกลับไปรับโอมานะ
I'm the pilot of this ship. It's my job to make sure that we get back.
แต่น้องปลาเค็มเขาเลือกที่จะ
We lift off on my order.
ขัดคำสั่ง และโอ มาเป็นคนบอกเอง
You shouldn't have been down there in the first place.
นะว่าภารกิจภารกิจต้อง มาก่อนนะ
That's not your call.
Mission comes first.
จนเรเยสเขา
Omar's words, not mine.
I bring my men home, Salt. We do both.
Captain, he goes willingly.
He didn't have to, Corporal. Two seconds, Salt.
เขามีเวลาสองวินะใน ในการที่จะช่วยนะเนี่ย
All I needed was two more seconds.
I needed those two seconds to get us off the X.
แต่ เขาแต่น้องปลาเค็มเขาบอกว่าไอ้สอง วิเนี่ยสามารถช่วยคนได้ได้นะ
What if it were me?
What are you asking me?
จนเรเยสถามกลับไป ว่า
Would you have left me out there?
ถ้าเป็นเขาแทนล่ะจะทิ้งไปไหม น้องปลาเค็มเขาตอบว่าเขาไม่รู้นะ
I don't know.
Yes, you do.
ถ้ามัวแต่ลังเลก็มีแต่ตายเท่านั้นครับเราทั้งคู่รู้
Hesitation is a hole in the head, Reyes. We both know that.
ดีว่ามัน ไม่มีวิธี
There was no other way.
อื่นแล้ว
There's always another way.
เรเยสบอกว่ายังมีวิธีอื่นเสมอนะ
Not always.
ไม่เสมอไปนะ ครับ
Since when?
เรเยสถามกลับไปนะ
Since you became captain.
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ น้องปลาเค็มตอบกลับไปนะว่าตั้งแต่นายเป็นกัปตันนะ เกเตอร์ติดต่อมาว่าได้รับราย งานการดำเนินการฉุกเฉินแล้วนะ
Send traffic, Gator.
และให้มาที่หอบัญชาการโดยเร็วที่สุด
We're coming in now. Roger, we've got civilians on board.
เรเยสเขาก็เริ่มคิดได้แล้วว่าการ ทะเลาะกันนั้นไม่ใช่เรื่องดีนะ
This day's not ending anytime soon.
เลยให้ไฟเขียวแก่ หนอปลา
Let's keep the barrel side out.
เค็มนะ ให้ทำได้ทุกอย่างที่ต้องการ
Fight the enemy, not each other. You got the green light to do whatever it takes.
Sorry about Omar Reyes.
Me too, Saul.
อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ